จับโยกเยอะๆรางวัลจะมาเร็วๆเออเออโยกโยกด้วยโยกเอออาขยับมาหน่อยลูกเออโยกเยอะๆโยกเยอะๆโยกเยอะรับเยอะรับเยอะๆลูก
น่ารักจังเลย
อ่ามือขึ้นลูก
เปลี่ยนท่าแล้วลูกไอ้หนูใครน่ะมีน้อยชื่ออะไร
อ่าเมกกวินครับกวิน
เมกเมกเปลี่ยนท่าแล้วลูกเมกอ่า
อ่า
เออ
เยี่ยมเยี่ยม
เออเออเออคู่นี้
เดวิด มือขึ้นข้างบ
อ่า
นโบกลูก
หนู
พอดข้างบนลูกพอดเออ
อ่าใส่เอวด้วยพัดพัดใส่เอวด้วยลูกหนู
เอออ่าโยกโยกค่ะโยกเยอะๆลูกโยกเออเออไหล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 ไปไหลไหลเยอะ
เอ อ ทันใจเก่งทันใจเก่งทันใจเก่ง
เออไหล คนดีอ่ะอ้าวมือยก
ยกยกแล้วยกอืมผู้หายแล้ว
อย่าอย่าจับตูดเพลงมาดนใจลายไม้มือมือยกยก
ยกยกแล้วแม่ยกยกอืมน่ารักจังเลย
ฟ้าฟ้าฟ้าเทวดาผลักไสของใจเธอจะรับไว้หรือเปล่าอ่ะจับเอวยก
เอาใส่เอวแล้วบิ๊กหรือบอสอะหนู
บอสครับบอสมองข้างหน้าลูกจับเอวเอวเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเอามือขึ้นมาเร็ว
บิ๊กบิ๊กบอสใส่เอวจับเอวลูกจับเอวลูก อ้าวทันใจแล้วทันใจเร็วโอ้ย
ทันใจ เดวิดครับเดวิดครับมองข้างหน้าลูกเอียนะลูกเออ
อืมเออน่ารักจัง
พอครับหันหน้ามาคุณน้อยซ้ายลูกซ้าย
เอาเร็วเร็วเร็วใส่
ไหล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 เยอะๆไหลเยอะๆลูกไหลเยอะๆไหลเยอะๆไหลเยอะๆเออเอาปวดทีคู่หาย
ผู้หาย
อ้าวยก
พอปวดฉี่ไปห้องน้ำ
อายกลูกยกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่ฉี่เดี๋ยวมา
ทันใจไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวคู่มา
คนใต้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เซมาทางใต้ใต้ใต้รับได้มา
เอาไปอีกวันหนึ่งอย่าเพิ่ง
ยกก่อนยกก่อนเอออย่าเพิ่งโอ้แม่คุณเอ๋ยลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสใจ อสมาเร็วบอสจะรับไหวหรือเปล่า
เฮ้ยวันจริงไหม
อ่ะโยกโยกโยก
นึกอยากจะไปห้องน้ำก็ไปเฉย
เออซ้ายลูกซ้ายเออ เอวเอวอยู่ไหนจ๊ะเอวอยู่ไหนจ๊ะ ขาดแล้วเราหนูเนาะอ้าวโยกค่ะโยกค่ะ พร้อมเร็วเร็วเร็วยิ้มด้วยยิ้มหวานเออ
เก่งเก่ง
ยิ้มยิ้มหวานเออยิ้ม
ไอ้หนู ไข่ขวดต้นหอมหันหน้าบางนี้ลูก อะไรล่ะลูกอะไร
ยกลูกยกยก
ยกกันยกยก หัวโขกหัวโขกโต๊ะ มุดเข้าไปทำไมล่ะลูกเอ้ย ยกบอสบอสบิ๊กบิ๊กหรือบอสยกยกยก
ยกลูกยกยกมือยกเออ
ยกยกยก
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง ลิขิตจากฟ้าเทวดาพักใจเธอเป็นคนของใจ
เป็นไงลูก
อ่ะกอดกัน
คนเก่งคนเก่งหนูอย่าเข้าไปลูก
กอดกันจ้าพวกเราอยู่ไหนโอเค เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณ